ศึกวอลเลย์บอลหญิงลีกฝรั่งเศสค่ำคืนนี้กลายเป็นหนึ่งในแมตช์ที่แฟนวอลเลย์บอลทั่วเอเชียพูดถึงมากที่สุดเมื่อควีนบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์หัวเสาทีมชาติไทยนำต้นสังกัด Nancy เปิดศึกเดือดกับ Chamalieres ทีมแกร่งแห่งลีกที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังตบและเกมบล็อกอันเหนียวแน่น บรรยากาศในสนามแน่นขนาดตั้งแต่นาทีแรกเสียงเชียร์ของแฟนชาวฝรั่งเศสผสมกับเสียงโห่ร้องของแฟนไทยที่เดินทางไปให้กำลังใจควีนบีมดังสถานทั่วฮอลล์การแข่งขันการแข่งขันเริ่มขึ้นท่ามกลางแรงกดดันสูงสุดทั้งสองทีมต่างต้องการชัยชนะเพื่อขยับอันดับบนตอ ฮาราง Nancy ที่กำลังอยู่ในฟอร์มขาขึ้นตั้งเป้าคว้าชัยสามแต้มเต็มเพื่อไล่จี้โซนบนของลีกส่วน Chamalieres ซึ่งมีเกมรุกหลากหลายและหัวเสาทีมชาติฝรั่งเศสเป็นตัวชูโรงก็มาด้วยความมั่นใจหลังจากชนะสองนัดติดทุกจังหวะตั้งแต่ลูกเสิร์ฟแรกเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจที่สั่นสะเทือนหัวใจของแฟนๆที่ชมผ่านจอ เซตแรกเปิดฉากด้วยความกดดันสูง Nancy ใช้เกมรับเหนียวแน่นพยายามหยุดการบุกของ Chamalieres ที่มีตัวตบสูงใหญ่แต่ความเร็วและการอ่านเกมของควีนบีมกลายเป็นจุดเปลี่ยนเธอไม่เพียงแต่ทำคะแนนจากลูกตบเฉียบคมริมเส้นเท่านั้นแต่ยังรับลูกเสิร์ฟได้อย่างนิ่งราวกับมีเรดาร์ในสายตาทุกครั้งที่บอลลอยเข้าโซนหลังควีนบีมจะพุ่งเข้ารับด้วยความมั่นใจและแม่นยำทำให้บอลกลับเข้าสู่มือของเซตเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ Nancy ค่อยๆขึ้นนำทีละแต้มแต่ Chamalieres ไม่ยอมแพ้ง่ายๆพวกเขาตอบโต้ด้วยลูกบล็อกแน่นและการโจมตีเร็วตรงกลางที ณสร้างความปั่นป่วนให้ Nancy หลายครั้ง เมื่อเข้าสู่ช่วงแต้มปลายเซตแรกเสียงเชียร์ของแฟน Nancy ดังสนั่นเมื่อควีนบีมขึ้นตบทะลุบล็อกสองชั้นอย่างเฉียบคมบอลพุ่งกระแทกพื้นจนคู่แข่งได้แต่หันมองทำให้ Nancy ขึ้นนำยี่สิบเข้าสู่เซตที่สอง Chamalieres เริ่มปรับแทคติกพวกเขาเปลี่ยนมาใช้การเสิร์ฟเฉพาะจุดบีบให้ Nancy ต้องตั้งบอลจากมุมที่ลึกขึ้นการเซตบอลจึงไม่สะดวกเท่าเดิมเกมรุกของ Nancy สะดุดชั่วคราวแต่ในยามที่ทีมเริ่มตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากควีนบีมกลับแสดงความเป็นผู้นำเธอเรียกบอลมากขึ้นตบสวนบล็อกด้วยความมั่นใจเสียงลูกบอลกระทบพื้นกึกก้องทุกครั้งที่เธอขึ้นตบความแม่นยำและความมั่นใจของเธอทำให้เพื่อนร่วมทีมเริ่มกลับมามีไฟ Nancy ตีเสมอเป็น สิบห้าถึงสิบห้า ก่อนที่เกมจะกลายเป็นการแลกแต้มแบบไม่ยอมกัน ช่วงท้ายเซตที่สอง Chamalieres เร่งเครื่องเต็มที่ใช้บอลเร็วผสมลูกหยอดอย่างแยบยลจน Nancy เริ่มตั้งรับลำบากความกดดันเพิ่มขึ้นแต่ควีนบีมยังคงนิ่งเธอเปลี่ยนสไตล์จากการบุกหนักเป็นการเล่นชาญฉลาดใช้ลูกหยอดเบาๆตัดจังหวะเกมรับคู่แข่งและในจังหวะสำคัญที่ Nancy ตามอยู่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เธอขึ้นตบเต็มแรงบอลทะลุบล็อกออกหลังแต่ชนปลายนิ้วของคู่แข่งก่อน Nancy ได้แต้มตีเสมอจากนั้นควีนบีมเสิร์ฟต่อทันทีบอลลอยหมุนอย่างไร้กาจตัวรับของ Chamalieres รับพลาด Nancy นำ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบสาม เซตพอยต์อีกครั้งคราวนี้จบด้วยลูกบล็อกจากเซนเตอร์ Nancy ที่อ่านทางได้ดีปิดเซตสองไป ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ Nancy ขึ้นนำ สองถึงศูนย์ บรรยากาศในสนามถึงจุดเดือดสุดขีดเสียงกลองเสียงเชียร์และเสียงเรียกชื่อควีนบีมดังอย่างต่อเนื่อง เธอกลายเป็นศูนย์กลางของเกมไม่ใช่เพียงในแง่เทคนิคแต่รวมถึงพลังใจของทีมช่วงพักระหว่างเซตกล้องถ่ายทอดสดจับภาพควีนบีมยิ้มและให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมด้วยท่าทีผ่อนคลายซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพและผู้นำอย่างแท้จริง เซตที่สาม Chamalieres ไม่ยอมให้จบง่ายๆ พวกเขาเปลี่ยนตัวสำรองลงมาสร้างแรงกระตุ้นเกมรุกกลับมาดุดันอีกครั้ง Nancy ถูกบีบให้เล่นเกมรับมากกว่าเดิม แต่ควีนบีมยังคงรักษามาตรฐานไว้สูงเธอรับบอลและโต้กลับอย่างรวดเร็วทำให้เกมกลับมาตื่นเต้นอีกครั้งทั้งสองทีมแลกแต้มกันแบบสุดมันจนกระทั่ง Chamalieres ใช้ความสูงและความหนักของบอลเอาชนะ Nancy ไปได้ในเซตนี้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ตีไข่แต่เป็น สองถึงหนึ่ง เซต ช่วงพักก่อนเซตที่สี่แฟนๆไทยที่อยู่ในสนามเริ่มชูธงชาติไทยและตะโกนให้กำลังใจควีนบีมเธอโบกมือขอบคุณก่อนกลับเข้าสู่สนามด้วยสายตาที่มุ่งมั่นเซตที่สี่เปิดฉากด้วยเกมรุกเร็วของ Nancy ที่เริ่มกลับมานิ่งการทำงานระหว่างเซตเตอร์กับควีนบีมเข้ากันอย่างลงตัวบอลทุกลูกที่เซตให้บีมเหมือนถูกวางบนจานทองเธอตบทั้งแบบเร็วทั้งแบบข้ามบล็อกและหยอดลงจุดว่างทำให้ Nancy ทิ้งห่าง สิบถึงห้า ในช่วงต้นเกม Chamalieres พยายามไล่กลับมาแต่ไม่ง่ายเพราะเกมรับของ Nancy เหนียวแน่นกว่าทุกเซตก่อนหน้าเซนเตอร์ของทีมขึ้นบล็อกได้หลายครั้งขณะที่ควีนบีมก็ช่วย support เกมรับหลังบ้านอย่างยอดเยี่ยมเธอไม่เพียงแต่เป็นตัวทำแต้มเท่านั้นแต่ยังเป็นหัวใจหลักในเกมรับที่ทำให้ทีมอยู่รอดในจังหวะยากๆเมื่อเกมดำเนินถึงช่วงท้าย Nancy นำ ยี่สิบสามถึงสิบเก้า บีมขึ้นเสิร์ฟบอลพุ่งแรงทะลุแนวรับคู่แข่งพยายามตั้งเกมกลับแต่บอลลอยออกหลัง Nancy ได้แมตช์พอยต์ ยี่สิบสี่ถึงสิบเก้า เสียงเฮในสนามดังระเบิดก่อนที่ลูกสุดท้ายควีนบีมจะขึ้นตบอย่างมั่นใจบอลพุ่งเข้ามุมเอ ส่วนในสุดไม่มีใครแต่ Nancy ปิดเกมอย่างสมบูรณ์แบบ สามถึงหนึ่ง เซต หลังจบเกมนักข่าวและแฟนๆ พากันกรูเข้าหาเธอควีนบีมกลายเป็นชื่อที่สื่อฝรั่งเศสพูดถึงมากที่สุดในคืนนั้นเธอทำไปทั้งหมด ยี่สิบแปด คะแนนซึ่งมากที่สุดในแมตช์นี้รวมถึงเปอร์เซ็นต์การรุกสำเร็จกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรับเสิร์ฟได้อย่างยอดเยี่ยมเธอถูกเลือกเป็น เอ็ม วี พี ของเกมอย่างไร้ข้อกังขาภาพของเธอที่ยิ้มอย่างอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยพลังกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันที เสียงชื่นชมจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วเอเชียหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลายคนยกย่องว่าควีนบีมไม่ได้เป็นเพียงนักตบที่เก่งแต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจของนักกีฬาหญิงไทยที่ไปสร้างชื่อในต่างแดนเธอแสดงให้เห็นถึงความสามารถระดับโลกทั้งในเรื่องเทคนิคความคิดเร็วและสปิริตในการแข่งขัน Nancy เองก็ออกมาโพสต์ขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่ส่งแรงเชียร์ผ่านโซเชียลมีเดียและเดินทางมาถึงสนามพร้อมข้อความภาษาฝรั่งเศสแปลว่าพลังจากไทยแลนด์เรารู้สึกได้จริงๆในห้องแถลงข่าวหลังเกมโค้ชของ Nancy กล่าวชัดเจนว่าบีมคือจิตวิญญาณของทีมในคืนนี้เธอไม่ได้แค่ทำแต้มแต่เธอยกพลังใจให้ทั้งทีมทุกครั้งที่เธอยิ้มทุกคนกลับมามีแรงอีกครั้งส่วนโค้ชของ Chamalieres ก็ให้สัมภาษณ์อย่างมีน้ำใจนักกีฬาเราศึกษาเกมของเธอมาบ้าง แต่ความจริงในสนามเธอเก่งกว่านั้นมากการอ่านเกมของเธอรวดเร็วและฉลาดสุดๆหลังจากจบเกมนักข่าวจากฝรั่งเศสหลายสำนักตีข่าวควีนบีมขึ้นพาดหัวในเช้าวันต่อมา La Reine du Volley Queen Beam from Thailand rules the night แปลได้ว่าราชินีแห่งลูกยางควีนบีมจากไทยครองค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นภาพที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลไทยภูมิใจไปทั่วประเทศ ในโลกโซเชียลวิดีโอไฮไลท์ Nancy vs Chamalieres กลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์มากที่สุดในรอบสัปดาห์ โดยเฉพาะจังหวะที่ควีนบีมตบทะลุบล็อกสามชั้น และจังหวะเสิร์ฟหมุนแรงที่คู่แข่งรับพลาดเสียงบรรยายของผู้พากย์ฝรั่งเศสถึงกับพูดว่า Incroyable quel joueuse แปลว่า เหลือเชื่อ ช่างเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆ นอกจากผลงานในสนามแล้วสิ่งที่แฟนๆชื่นชมคือความอ่อนน้อมของเธอหลังเกมควีนบีมเดินเข้าไปจับมือกับผู้เล่น Chamalieres ทุกคนรวมถึงกอดเพื่อนเก่าหลายคนที่เคยเจอกันในลีกฤดูกาลก่อนเธอยังใช้เวลาถ่ายรูปกับเด็กๆที่มาขอลายเซ็นและกล่าวเป็นภาษาฝรั่งเศสสั้นๆว่า Merci beaucoup พร้อมสำหรับ Nancy การชนะในแมตช์นี้ไม่เพียงแต่เพิ่มคะแนนในตารางแต่ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจมหาศาลให้ทีมพวกเขาขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับห้าของลีกฝรั่งเศสซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมหลังจากเปิดฤดูกาลได้ไม่ดีนัก ส่วนควีนบีมเองกำลังไล่ล่าเป้าหมายส่วนตัวนั่นคือการเป็นหนึ่งในผู้เล่นทำแต้มสูงสุดของลีกซึ่งตอนนี้เธออยู่ในอันดับสามและมีแนวโน้มจะขยับขึ้นได้อีก แฟนบอลไทยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าควีนบีมกำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้วงการลูกยางไทยเธอไม่เพียงแต่พิสูจน์ว่าฝีมือของนักกีฬาหญิงไทยสามารถแข่งขันกับยุโรปได้อย่างสูสีแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันอยากไปเล่นลีกต่างประเทศเหมือนที่วันหนึ่งบีมเคยฝันไว้ ในช่วงท้ายของบทสัมภาษณ์ควีนบีมพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลังว่าทุกครั้งที่ลงสนามฉันไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองคนเดียวฉันเล่นเพื่อธงชาติไทยเพื่อแฟนๆที่ส่งแรงใจมาจากบ้านและเพื่อพิสูจน์ว่าเราสามารถทำได้คำพูดนี้สะกดใจผู้ชมทั้งในฝรั่งเศสและในไทยอย่างลึกซึ้ง เกมนี้อาจจบลงด้วยชัยชนะของ Nancy แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือการแสดงให้เห็นถึงพลังใจของนักกีฬาผู้หญิงที่ไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากในต่างแดนการปรับตัวกับวัฒนธรรมใหม่ภาษาใหม่และระบบการเล่นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ควีนบีมพิสูจน์ให้เห็นว่าความมุ่งมั่นและความรักในสิ่งที่ทำสามารถพาเธอไปถึงจุดที่แฟนๆทั้งโลกต้องยกนิ้วให้ บรรยากาศหลังเกมยังคงเต็มไปด้วยความอบอุ่นแฟนๆฝรั่งเศสหลายคนต่างถือป้ายเขียนว่า Thailand Power และ Queen Beam หนึ่งพร้อมโบกธงชาติไทยเล็กๆที่พวกเขาเตรียมมาเอง มันคือภาพของการเชื่อมโยงวัฒนธรรมผ่านกีฬาอย่างแท้จริง Nancy กลายเป็นทีมที่มีแฟนคลับในเอเชียเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและแน่นอนว่านักกีฬาชาวไทยอย่างควีนบีมคือหัวใจของกระแสเมื่อเวลาผ่านไปค่ำคืนนั้นจะถูกจารึกในความทรงจำของแฟนวอลเลย์บอลทั้งในฝรั่งเศสและประเทศไทยในฐานะเกมแห่งศักดิ์ศรีที่ควีนบีมสร้างความประทับใจด้วยหัวใจนักสู้ความสามารถและรอยยิ้มที่ไม่เคยหายไปแม้ในช่วงเวลาที่กดดันที่สุดเธอพิสูจน์แล้วว่าราชินีแห่งลูกยางไม่ได้เป็นเพียงฉายาแต่คือสิ่งที่เธอสร้างขึ้นด้วยเหงื่อและหัวใจจริงๆ